เรียนผู้บังคับบัญชาเพื่อกรุณาทราบ ฝ่ายกิจการพลเรือนกองพลทหารม้าที่หนึ่ง ขออนุญาตนำเรียนขั้นตอนการปฏิบัติ ในพิธีวางพวงมาลา เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันนวมินทรมหาราช เพื่อกรุณาทราบ ดังนี้ ขณะนี้เป็นเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ประธานในพิธีเดินทางมาถึง ซึ่งจะเข้าประจำหน้าแถวผู้ร่วมพิธีเป็นลำดับต่อไป ในขั้นตอนนี้ ผู้ควบคุมแถว สั่งถวายความเคารพ ถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทั้งหมด ตรง ในลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญประธานในพิธี วางพวงมาลาเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เป็นลำดับต่อไป ขออนุญาตเรียนเชิญครับ ในขั้นตอนนี้ประธานในพิธีขึ้นบนเวที เมื่อผู้เชิญพวงมาลา เชิญพวงมาลาประจำแท่นวางเป็นที่เรียบร้อย ประธานในพิธีวางพวงมาลา ในลักษณะมือซ้ายแตะบริเวณขอบด้านขวาของพวงมาลา มือขวา แตะเบื้องล่างของพวงมาลา แหงนหน้าสายตาสบพระเนตร ค้างไว้ประมาณสี่วินาที จากนั้น ถอยหลังกลับที่เดิม ถวายความเคารพหนึ่งครั้ง และลงจากเวทีเพื่อกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นลำดับต่อไป
ชุมนุมกันณสถานที่แห่งนี้ ได้พร้อมเพรียงกันยืนสงบนิ่ง แปดสิบเก้า วินาที เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยตลอดกาลนิรันดร์
เมื่อกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นที่เรียบร้อย ยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที เมื่อยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาทีเป็นที่เรียบร้อย ผู้ควบคุมแถวสั่งถวายความเคารพหนึ่งครั้ง ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทั้งหมดตรง เมื่อถวายความเคารพเป็นที่เรียบร้อย ในขั้นตอนต่อไป ประธานในพิธีขึ้นบนเวที เพื่อถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ เมื่อประธานในพิธีถวายความเคารพเป็นที่เรียบร้อย เป็นอันเสร็จพิธี